น็อตวิศรุตเปิดภาพครอบครัว แคปชั่น ยิ้มธุรกิจ เห็นปุ๊บ รู้เลยว่าแซวใคร เป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นและน่ารักมากจริงๆค่ะสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยา กับน็อตวิศรุตรังษีสิงห์พิพัฒน์ที่มี3ทายาทน้อยๆ มาเป็นโซ่ทองคล้องใจ เติมความรักความอบอุ่นให้กับครอบครัว หนูน้อยทั้ง3น้องสายฟ้าน้องพายุ และน้องสาวคนสุดท้อง น้องแอบิเกล ที่น่ารักมากๆทำหัวใจเหล่าแฟนคลับพองโตกันทุกครั้งที่ได้เห็นเลยเลยค่ะล่าสุดค่ะวันที่ 2 กุมภาพันธ์พ่อน็อตที่ยกครอบครัวมาถ่ายภาพด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ทั้งพ่อน็อตแม่ชม พี่สายฟ้าน้องพายุ และน้องสาวคนสุดท้องน้องแอบิเกล เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นหัวใจอย่างมาก และนำโมเมนต์น่ารักน่ารักมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ยิ้มธุรกิจอ่านปุ๊บรู้เลยว่าพ่อแซวใคร และเป็นใครไปไม่ได้ เพราะรอยยิ้มของลูกสาวน้องเกลช่างสะดุดตามากเหลือเกิน หนูน้อยที่มากับชุดสีเขียวน่ารักสดใส รวมถึงรอยยิ้มแสนจะน่าเอ็นดู มีความน่ารักมากๆเลย ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆที่เข้ามาชื่นชมในความน่ารักของครอบครัวนี้กันอย่างต่อเนื่อง โดยได้บอกว่าเกลยิ้มเผื่อพี่สายพี่พาแล้วค่ะ บางคนบอกว่ายิ้มธุรกิจแบบกวาด 180 องศา บางคนบอกว่ารูป2เกลคือแม่ชมย่อส่วนเหมือนสุดๆ บางคอมเมนต์บอกว่าอยากเจอน้องเกลมากค่ะพี่ ตามดูทุกคลิปเลย โคตรน่ารัก น้องเกลออกงานคือไว้ใจได้หายห่วง